ทำไมก็เราอิจฉาขวัญน่ะ ขวัญทำอะไรก็ดีไปหมดเลยอะ ไม่เหมือนเรา ไม่มีอะไรสักอย่าง
ฮาน่า คิดถึงสมัยเด็กเนาะ สมัยที่เราเรียนด้วยกันอะ ช่วยเหลือกันตลอดเลย
อืมใช่ เมื่อก่อนนะตอนเด็กๆอะสนุกมากเลยเนาะ ทำอะไรก็ไม่เคยผิดด้วยจะทำอะไรก็ได้
จริงด้วย สมัยนั้นนะเราอะทำวีรกรรมอะไรด้วยกันเยอะแยะเลย
อืมใช่แต่ว่าเมื่อก่อนน่ะขวัญนะทำอะไรก็ดีไปหมดทุกอย่างเลยอะ มีแต่คนให้ความสำคัญขวัญทั้งนั้นเลย
อืม ไม่จริงหรอก ฮาน่าทั้งสวยแล้วก็เก่งเหมือนกันแหละ
อืมไม่จริงหรอกสู้ขวัญไม่ได้หรอก
สวยจัง เฮ้ยฮาน่า งานที่ขวัญสมัครไปอะ นี่ ได้งานแล้วดูสิ
อืม
ดีใจจัง โหกว่าจะได้
อืม ดีจังเลยเนาะ ขวัญยื่นสมัครไปก็ได้งานเลยอะ เรายื่นไปตั้งหลายที่ ไม่ได้เลยสักที่
อืม ใจเย็นนะฮาน่า ความพยายามอยู่ที่ไหนอะ ความสำเร็จอยู่ที่นั่นเนาะ
อืม เดี๋ยวเราจะลองยื่นไปหลายๆที่ดู เผื่อจะได้สักที่ ขวัญ จะไปทำงานแล้วเหรอ โหแต่งตัวซะสวยเชียว นี่ต้องรีบไปขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ขวัญไปทำงานและ ทำงานวันแรก อยากไปให้ตรงเวลาหน่อย ถ้าไปช้าเดี๋ยวเจ้านายเขาจะด่าเอาขวัญไปก่อนนะ
ต้องรีบขนาดนั้นเลยเหรอกินข้าวด้วยกันก่อนสิ
ไม่เป็นไรหรอกเอาไว้เจอกันตอนเย็นนะ ไปจ้ะ
ขวัญกลับมาแล้วเหรอ นี่มากินขนมด้วยกันสิมาเร็ว มากินด้วยกัน
ฮาน่า วันเนี้ยขวัญเหนื่อยมากเลย
อืม ขวัญบอกว่าเหนื่อย แต่หน้าขวัญดูมีความสุขนะ
ใช่สิ ถึงงานที่ขวัญทำมันจะเหนื่อยอะ แต่ขวัญก็อยากให้งานมันออกมาดีนะ ฮาน่ารู้ไหม ที่ทำงานขวัญอะ ทั้งเจ้านายทั้งเพื่อนร่วมงานอะ เขาใจดีกับขวัญมากๆเลย
ดีจังเลยเนาะ มีแต่คนดีกับขวัญน่ะ ทั้งเพื่อนร่วมงานแล้วก็เจ้านาย ดีจังเลยอะ แต่ว่าฮาน่าเชื่อมั่นในตัวขวัญนะ ขวัญเป็นคนเก่ง ยังไงก็สู้ๆนะ
ขอบคุณมากนะฮาน่า ที่เป็นเพื่อนคอยให้กำลังใจตลอดเลย ขอบใจนะ
มานั่งเร็วกินขนมนี่เพิ่งเอามาเลยนะเร็วๆอ้าวขวัญ กลับมาแล้วเหรอ เอ๊ะเป็นไงมั่ง ทำงานเหนื่อยไหม
ฮาน่าวันเนี้ยขวัญทำงานมีความสุขมากเลย
อืม ดูจากรอยยิ้มแล้วเนี่ยก็รู้แล้วแหละว่ามีความสุขอะ ว่าแต่ มีความสุขเรื่องอะไรเหรอ
อืมคือวันเนี้ยเราไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานอะ คือเขาน่ารักมากเขาใจดีกับเรามากเลยนะ เราทำอะไรไม่เป็นอะเขาแบบก็คอยมาบอกมาสอนเราตลอดเลย ใจดีกับเราสุดๆเลยอะ
อืม บนโลกนี้ยังมีผู้ชายแบบนี้อยู่อีกเหรอ อิจฉาขวัญจังเลยอะ ชักอยากเห็นหน้าผู้ชายคนนั้นละสิ
นี่
ไหนขอดูหน่อยสิ
สุขุมแล้วก็เรียบร้อย แถมหน้าตาดีอีกด้วย
ทำไม ทำไมคนที่ได้ดีต้องเป็นมันตลอด มีแต่คนคอยช่วยเหลือคอยดูแล คอยทำอะไรให้ตลอดเลย ฉันไม่เห็นมีแบบนี้บ้างเลย คอยดู สักวันฉันต้องได้ดีกว่าแก
สวัสดีค่ะพี่อาร์ม สบายดีนะคะขอบคุณพี่อาร์มมากนะ ที่คอยช่วยเหลือขวัญตลอดเลยขวัญดีใจนะคะที่รู้จักพี่อาร์มเอาอย่างนี้ดีไหมคะขวัญขอเลี้ยงข้าวพี่เป็นการตอบแทนดีไหมคะ ถ้าขวัญจะชวนพี่อาร์มมาทานข้าวที่บ้าน พี่อาร์มจะสะดวกไหมคะ ได้ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ เราเจอกันค่ะ
ไม่ใส่เลย ขวัญ
ฮาน่าทำอะไรอยู่อะ
ก็กำลังเตรียมขนมอยู่อ่ะนี่เจ้าดังมากเลยนะ
พอดีว่าเราพาพี่อาร์มมาแนะนำให้ฮาน่ารู้จักอะ พี่อาร์มคะ นี่ฮาน่าเพื่อนรักขวัญเองค่ะ
สวัสดีครับฮาน่า
สวัสดีค่ะ
ขวัญก็ชมฮาน่ากับผมตลอดเลยนะครับ ว่าเป็นคนสวยและน่ารัก วันนี้ผมได้มาเห็นตัวจริงก็เหมือนที่ขวัญเขาว่าจริงแหละครับ เออขวัญเขาเล่าให้ผมฟังว่าฮาน่าเป็นเพื่อนกับขวัญมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่ ขวัญพูดแบบนี้จริงเหรอคะ แกก็พูดเกินไปนะเนี่ย
พี่อาร์มค่ะเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนค่ะ
นั่งก่อนค่ะ ทานขนมนะคะ นี่ ร้านนี้นี่ดังมากเลยนะคะ อร่อยด้วยค่ะลองชิมดูค่ะแกลองกินดู
แล้วฮาน่าไม่ทานเหรอครับ
ไม่เป็นไรค่ะยังมีอีกเดี๋ยวไปเอาใหม่ เขาบอกว่าเจ้าเนี้ยดังที่สุดในย่านนั้นเลยนะคะ อร่อยมากเลยแกลองกินดูสิ เขาให้ไส้เยอะมากเลยอะ อร่อยไหม พี่อาม มาค่ะเดี๋ยวอาช่วย
ไม่เป็นไรครับฮาน่า เดี๋ยวผมตามไปนั่งนะครับ
ได้ค่ะ
ฮาน่าแล้วขวัญไปไหนอะครับ
น่าจะทำธุระอะไรอยู่มั้งคะ พี่อามนั่งคุยด้วยกันก่อนสิ
อ๋อพอดีวันนี้ผมรีบกลับอะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับขอตัวก่อนครับ
เอาแล้ว ฮาน่า เรามีอะไรจะคุยด้วย
คุยสิ คุยได้เลย
งั้นเราพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมเลยนะ ทำไมฮาน่าต้องทำแบบนี้กับเรา
ทำอะไรอ่ะ
ฮาน่าอย่าคิดนะ ว่าที่ทำขวัญไม่รู้ขวัญไม่เห็น พี่อาร์มเขาเป็นคนที่ขวัญรัก ทำไมฮาน่าต้องทำกับขวัญแบบนี้ด้วย
ทำไมเราจะทำไม่ได้อ่ะ พี่อาร์มเขาก็น่ารักอ่ะ เราก็ชอบพี่อาร์มเหมือนกัน ขวัญทำอะไรก็ดีไปหมดทุกอย่าง แต่เราอะ ทำอะไรไม่สำเร็จเลย
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ นี่มันเกี่ยวกับความถูกต้อง ฮาน่าก็รู้ ว่าพี่อาร์มก็เป็นแฟนกับขวัญ แต่ฮาน่าก็ยังทำแบบเนี้ย มันไม่ถูกต้อง
ทำไม ก็เราอิจฉาขวัญน่ะ ขวัญทำอะไรก็ดีไปหมดเลยอ่ะ ไม่เหมือนเรา ไม่มีอะไรสักอย่าง
ก็มันไม่ถูกต้องไง และฮาน่าไม่ควรจะทำแบบนี้ด้วย นี่เราเป็นเพื่อนรักกันนะ จำไม่ได้หรอ ตอนเด็กๆเรามีอะไรเราก็แบ่งกันตลอด อยากกินอยากได้อะไรเราก็ช่วยกันแชร์ตลอด แต่เรื่องแฟนอะ มันแชร์กันไม่ได้เข้าใจไหม
ใช่สิ ขวัญก็พูดได้นี่ ขวัญมีอะไร เราก็อยากมีด้วยอ่ะ
ฮาน่า ฟังดีๆนะ ขวัญเป็นห่วงฮาน่ามาก ต่อให้ขวัญมีแฟนก็เถอะ ขวัญไม่เคยคิดจะทิ้งฮาน่าไปไหนเลย เรายังคงจะรักกันแบบนี้ตลอดไปนะ เหมือนตอนเด็กๆไง ที่เราดูแลกัน จนมาถึงวันนี้
ขวัญ เรา ขอโทษนะที่อิจฉาขวัญน่ะ เราขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรหรอกฮาน่า คำว่าเพื่อนอะ ถ้าเป็นแล้วรักษาไม่ได้ มันก็คงจะเป็นคำว่าเพื่อนตลอดไป
ขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรนะ